นอนเป็นตะวันแยงก้นแล้วก็ไม่ตื่น
มาแล้วมาแล้ว
อะไร อ๋อเหรอก็นานไอเป็นไงบ้างอ่ะ
เดี๋ยวเอาปืนไปจี้ตูดเลย
ลูกพี่บอกเดี๋ยวจะเอาปืนพี่ตูดไม่ยอมเอาปืน แล้วพรุ่งนี้จะมาเรียนไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยว ไม่ใช่ถ้าเกิดสมมติกินยานะ กินยาตั้งแต่อายุเท่านี้นะต่อไปจะต้องฉีดสเตียรอยด์ อืม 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 อ่า
ปั๊ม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  ต่อไปเราจะดู ว่ามันจะเคลื่อนไหวปกติไหม ปั๊ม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  เคลื่อนไหวปกติไหม น่าจะปกติอยู่
เออแล้วทำไมรอบที่แล้วมันถึงไม่มีปัญหาพี่รอบที่แล้วมันก็อันเดียวกันไม่ใช่หรอมันก็4มันก็5 โมง
คุณกำลังพูดถึงอะไร
เบิกโอทีอะงงว่ะ ฮะ รอบที่แล้วมันก็5 โมง
ก็ถูกไง
เสือกเบิกได้4 โมงครึ่ง
<laughs> ก็ถูกไง
แล้วรอบนี้เสือกไปแกล้งอะไร